คนท้อง วันนี้แม่เอาไข่ต้มมาให้หนูด้วย เดี๋ยวหนูรอแป๊บหนึ่งนะคะ เออ วันนี้พี่วัวก็ออกมาด้วยเหรอคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะ หนูกินก่อนลูกเออกินก่อน แม่ลูกกินด้วยกันก่อน พี่วัวกินก่อน คนท้องเดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้นะคะ เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้หนูนะ แป๊บหนึ่งนะลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แกะไข่ต้มให้อ่ะหนูกินเลยลูก มีน้ำแกงด้วย กินก่อนลูก เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ คนท้องมา คนท้องมาค่ะ คนท้องมาค่ะ อ่ะกินลูก คนท้องกินเลย อ่ะคนท้องกินลูก อ่ะ อ่ะกินลูก กินเลยลูก แม่แกะไข่ต้มให้ลูก กินก่อน กินก่อนลูก แม่แกะไข่ต้มให้ กินก่อนลูก กินเลยลูก อันนี้หนูกินเลยลูก แม่ลูกกินด้วยกันเลย คนท้องของหนูอยู่นี่ลูก คนท้อง นี่อันนี้ของหนูลูก เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้หนูกินไปก่อน พี่วัวกินไปก่อนนะคะ คนท้องกินก่อนลูก เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้แป๊บนึง แม่เอาไข่ต้มให้ กินซะลูก รอไข่ต้มเหรอคะ เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี้ยเขาจะมาจับหนูทำหมันนะ แล้วหนูไปอยู่กับลูกหนูที่บ้านป้าหนึ่งนะ รู้เปล่า บีสองกับเจ้าตัวเล็กอยู่ที่บ้านป้าหนึ่ง แล้วเดี๋ยวทำหมันเสร็จแล้วหนูไปอยู่บ้านป้าหนึ่งนะ เพราะหนูไม่ให้แม่จับลูก เจ้าหน้าที่เขาจะมาวางยาสลบให้หนูทำหมันเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มหนูขึ้นรถแล้วไปส่งบ้านป้าหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ไปส่งข้าวให้นะ ตอนนี้บีสองกับเจ้าตัวเล็กอยู่บ้านป้าหนึ่ง กินลูก แม่ทำน้ำซุปไอ้นี่มาให้ น้ำซุปผักกาดขาวใส่แครอทแล้วก็มีข้าวให้หนูด้วยนะ มีหมูสับด้วย อ่ะ กินไปลูก น้องกินไปแล้วเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี้ยเตรียมพร้อมนะลูก แล้วเดี๋ยวไปอยู่บ้านป้าหนึ่งกับลูกนะ หนูจะไม่ต้องเป็นหมาจรแล้วนะ ไปอยู่บ้านป้าหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวแม่ส่งข้าวให้ป้าหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวแม่ส่งอาหารเม็ดให้ป้าหนึ่งลูก หนูไปอยู่ที่นู่นนะ อาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ไปหาหนูครั้งหนึ่งหรือมากกว่านั้นลูก แล้วเดี๋ยวแม่เอาไข่ต้มไปให้นะ เออ แม่รู้ว่าหนูชอบกินน้ำซุป เออ กินไปลูก กินซะลูก กินซะ อร่อยไหมคะเด็กๆ กินลูกกิน เออ กินน้ำซุปลูก กินดีๆลูก ไม่แย่งกันลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก กินซะลูก อร่อยไหมคะคนท้องชอบน้ำซุปแม่ใช่ไหมลูก เออชอบน้ำซุปชอบน้ำซุป กินไปลูกกินไปคนท้องกินไปลูก มีข้าวด้วยเห็นปะ มีข้าวกล้องหอมมะลิด้วยนะ ใส่ดอกอัญชันเห็นไหมคะ อยู่ข้างล่าง มีแครอทด้วยนะ กินให้อร่อยนะลูก เออ กินซะลูก พระคุ้มครองนะ แม่ทำบุญให้เจ้าบีหนึ่งทุกวันนะลูก เออ กินซะลูก แล้วเดี๋ยวแม่รักษาข้างหลังให้ กินให้อิ่มลูก กินเถอะลูก พี่วัวกินเลยค่ะ พี่วัวกินเลยลูก พี่วัวกินเลยลูก อ่ะ อ่ะ พี่วัว พี่วัวกินค่ะ คนท้องไม่กินอ่ะลูก หนูอันนี้ของคนท้องเขา อ่ะ คนท้องอ่ะ ให้ให้ เอามดกัดแม่แล้วเนี่ย โอ๊ยระวังรถลูก กินลูกกิน ตัวเล็กกินเลยลูก พี่วัว บีหนึ่งอยู่ในนั้นลูก บีหนึ่งแม่ทำบุญให้ทุกวันนะ อร่อยไหมลูก คุณท้องกินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก คิดถึงลูกไหมคะ เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดเดี๋ยวเขามาทำหมันแล้วหนูไปอยู่กับลูกหนูที่บ้านป้าหนึ่งนะ โอเคไหมคะ ระหว่างนี้หนูระวังออกไปข้างนอก ห้ามโดนรถชนนะ พระคุ้มครองเทพเทวดา ฟ้าดินคุ้มครองนะ แล้วเดี๋ยวไปอยู่บ้านป้าหนึ่งนะ อิ่มแล้วเหรอลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะ แล้วเดี๋ยวหนูออกมากินน้ำนะคะ คนท้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไข่ต้มมาให้กินนะ รู้เปล่า คนท้อง คิดถึงลูกเปล่า คนท้อง คนท้อง คิดถึง บี สองไหม คิดถึงเจ้าตัวเล็กไหม เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดไปอยู่บ้านป้าหนึ่งนะ คนท้อง ฟังแม่อยู่หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไข่ต้มมาให้หนูนา คนท้อง หนู ฟังแม่อยู่หรือเปล่า คนท้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะ มากินไข่ต้มนะ คนท้อง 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 แม่เติมน้ำให้หนูเต็มแล้วนะ แม่ล้างกระเบื้องเก็บขยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูระวังรถด้วยนะลูก คนท้อง หนูระวังรถมานี่เข้ามาข้างในลูก คนท้องเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดอ่ะ หนูไปอยู่กับลูกนะ ที่บ้านป้าหนึ่งนะ คนท้องฟังแม่อยู่หรือเปล่าคะ ระวังรถด้วยลูก คนท้องวันที่สิบเจ็ดเนี้ยหนูไปอยู่กับลูกหนูนะรู้เปล่า สิบเจ็ดเนี้ยเขาจะมาทำหมันให้หนูนะให้ความร่วมมือด้วยนะแล้วหนูจะได้ไปอยู่ที่บ้านป้าหนึ่งกับ บี สองแล้วก็เจ้าตัวเล็กนะคะโอเคนะคะตามนั้นนะคะ B บี สองกับเจ้าตัวเล็กรอแม่อยู่นะคะ บี สองกับเจ้าตัวเล็กทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะลูก คนท้อง คนท้อง โอเคตามนั้นนะเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้เจ้าน้ำตาลกับพวกก่อนนะ หนูอยู่ตรงนี้ระวังรถด้วยนะคะโอเคนะคะ ระวังนะเนี่ยตรงนี้ติดถนนคนท้องนอนเข้ามาหลบหลบเข้ามาด้วยนะคะแม่เติมน้ำให้หนูแล้วนะแม่ล้างกระเบื้องให้สะอาดหมดแล้วนะ เนี่ยน้ำแม่เติมให้สะอาดแล้วนะ คนท้องเดี๋ยวหนูหลบเข้ามาข้างในหน่อยนะคะ นอนติดถนนเกินไปมันอันตรายนะคะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปเติมน้ำให้เจ้าน้ำตาลแล้วเอาข้าวไปให้เจ้าน้ำตาลกับพวกก่อนนะ โอเคนะคะลูกพระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะสิบเจ็ดหนูเตรียมตัวไปอยู่บ้านป้าหนึ่งแล้วนะ รอแม่เหรอคนฉวย คนฉวยรอแม่เหรอคะ หนูก็รอแม่เหรอคะอ่ะหนูก็รอแม่เหรอคะอ้าวหมาอู่ก็รอแม่เหรอคะเอาเจ้าน้ำตาลมาแล้วเหรอคะ เจ้าน้ำตาลมาแล้วเหรอคะมาเดี๋ยวกินข้าวลูก กินเลยลูกน้ำตาลมากินข้าวน้ำตาล น้ำตาลกินข้าวเร็ว น้ำตาล ไปไปกินข้าวลูก ไปกินข้าวกินข้าวคนสวยไปกินข้าวไปลูกไป กินข้าวลูก เดี๋ยวแม่เอาให้คนสวยต่างหากดีกว่าดีไหมคะรอแป๊บนึง สวยอ่ะแม่ให้ อ่ะกินลูก คนสวยกินเลยค่ะให้หมาอู่กินก่อนอ่ะหมาอู่อ่ะ หนูหนูกินเลยค่ะ กินเลยลูก กินซะ น้ำตาลกินเยอะๆลูก โอ้น้องไก่มาขออาหารดูดูดู หนูหิวอ่ะลูก กินลูกกิน นี่ให้น้องไก่นะอ่ะน้องไก่ไปกินตรงนู้น หนูอย่าไปไล่ไก่ลูกให้เขากินไปลูกน้ำตาลกินเลยลูก กินไปลูกกินไปแม่ไม่ว่ากินไป น้ำตาลกินเยอะๆนะหมาอู่กินเยอะๆนะลูกตัวมอมแมมจังเลย น้ำตาลกินเยอะๆลูก นายต้องประเคนตลอดเลยเราอ่ะกินไป เออต้องประเคนกินไปคุณนายกินไปค่ะคนสวยกินเร็วๆเดี๋ยวน้องไก่แย่งนะ คนสวยกินเลยค่ะ กินเลยลูกกินเลยลูกเออ ดูดูดูเขาทำดูเขาทำกินไปลูก เออกินซะลูกกินซะ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ น่ารักอ่ะ มีคนเอาข้าวมาให้น้ำตาลกับพักพวกกินด้วย หนูชื่ออะไรคะลูก
ชื่อนุ้ยค่ะ
หนุ้ยเหรอ อ๋อ น่ารักจัง พี่แพทมีชามเอาไหม เอาชามไหม เดี๋ยวแพทเอาชามฮะ น้องนุ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้วันนี้พี่นุ้ยเอาข้าวมาแจกด้วย โอ้ยน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณนะคะ น้องนุ้ย เออ กินข้าวกินข้าว โอ้ ได้กินข้าวแล้วเด็กๆ ขอบคุณนะคะ น้องนุ้ย